สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูทอดนะครับ ทำง่ายๆ ใช้แป้ง หมูสำเร็จรูปนี่นะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้อง ใส่ผงก่อนนะครับ หนึ่งถุงใช้ได้กับหนึ่งโลนะครับ แป้งอันนี้ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่ได้เลยแล้วก็หมักหมักแล้วก็ใส่น้ำแค่นิดนึงนะครับถ้าเกิดมันเหนียวเกินไปเราเติมน้ำนิดนึงนะครับ ค่อยๆใส่น้ำแล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะครับ เราจะตักใส่จานแล้วก็ไปกินนะครับ นี่นะครับแป้งทอดหมูสำเร็จรูปนะครับทำง่ายมากเลยครับขนาดคนทำอาหารไม่เป็นยังทำได้เลยครับใช้แค่ตัวนี้ครับ เรามากินกันเลยนะครับ อืมอร่อยมากเลยนะครับ